สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Cardfight Vanguard DD: Additional Card Pass กันนะครับผม ซึ่งเป็น DLC ของเกม Cardfight Vanguard Deardays ที่เป็นตัวเกมของ Overdress หรือ Vanguard Platform D นั่นเอง ซึ่ง DLC ชุดนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแพงเท่าตัวเกมเลย แต่ว่า ขอบอกว่าอย่างหนึ่งคือมันเป็น DLC ชุดรวมหลายๆ DLC รวมกัน ซึ่งในอนาคตก็จะมี DLC แยกออกมาอีกที หลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะมีคำถามว่า มันคุ้มไหมหรือว่ายังไง หรือว่าผมซื้อไปเนี่ยทำไมมันยังไม่มีของที่อยู่ในเกมสักที หรือไม่ก็ในชุดเนี่ยมันให้อะไรบ้าง DLC ที่มันแยกรวมกันเนี่ยมันให้อะไรบ้าง อย่างแรกคือมันจะมี DLC เก่าอยู่ 2 ชุด นั่นก็คือ DLC Sleeve เดี๋ยวขอย้อนกลับไปแป๊บหนึ่ง DLC Sleeve นั่นก็คือ 2 ชุดนี้จะให้ฟรีมา หลายๆคนที่ซื้อไปแล้วก็อาจจะรู้สึก ไม่คุ้มนิดหน่อย แต่ว่าหลายๆคนที่ยังไม่ซื้อก็ มี DLC อันเนี้ยอยู่ดีๆก็ปลดล็อกเข้าไปเลยอย่างเงี้ย ก็ดีไป นอกจากเนี้ย DLC มันให้ของอะไรมาบ้าง ในหน้าเว็บ Steam ก็จะมีบอกตามนี้เลยครับ ก็คือตัว DBT06 LBT03 DBT07 DSS03 ใครที่นึกภาพไม่ออกผมมีภาพให้ก็คือตามนี้ ซึ่งหลายๆคนที่ ยังไม่รู้แน่ชัดว่า เอ๊ะ ซื้อไปแล้วทำไมผมยังไม่มีอ่ะ ไอ้บล็อกนี้ผมไม่มีเลยอย่างเงี้ย คำตอบก็คือมันมีเวลาปลดล็อกชัดเจนนะฮะ ซึ่งตัวที่ DLC จะปลดล็อกอย่างแรกก็คือตัวนี้มันจะปลดล็อกตามลำดับเรียงแบบนี้เลย ซึ่งนอกจากพวกนี้ที่ผมเกริ่นไปก็คือนอกจาก sleeve หรือว่า4อย่างนี้ก็จะมีตัว Trial Deck ของโคจิบะไลกะ อุระระ แล้วก็ ตัวมิจิรุด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีการ์ด promo ที่จะอยู่ในตัวซองนี้เพิ่มเติม จะให้การ์ด promo ตามนี้ด้วยที่จะยัดอยู่ในซองนี้ นั่นเอง นอกจากนี้ก็น่าจะมีตัวละครเพิ่มอย่างตัว ไลกะ อุระระ แล้วก็มิจิรุ นอกจากนี้ก็น่าจะมีตัวโคโน่ด้วย อาจจะนะ อันนี้คือสมมติฐานของผมอยู่ แล้วก็น่าจะมีตัว ละครยูยุในภาควิวเดสด้วย เพราะว่ามันเปลี่ยนลุคอยู่ ก็คือเปลี่ยนสีเสื้อ คางคมขึ้นนิดนึง ไม่ก็ไอตัวละครยูยุในเกมก็อาจจะแค่เปลี่ยนสีเสื้อ แค่นั้น ซึ่งในแต่ละบล็อกเนี่ยมันจะปลดล็อกตามวันเวลา อันที่มันใกล้ถึงตัวเรามากที่สุดก็คือตัว DBT06 จะปลดล็อกในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ หรือก็คือวันพรุ่งนี้ ครับผม แต่ว่า เวลาเนี่ยผมไม่แน่ชัดนะ อันนี้คืออิงตามเวลาของญี่ปุ่น ไม่แน่ว่าของไทยเราก็อาจจะวันนี้ 4 ทุ่มเลยก็ได้เงี้ย เพราะว่าอันนี้ญี่ปุ่นมันเร็วกว่าเรา 2 ชั่วโมงไง ของไทยก็อาจจะวันนี้ 4 ทุ่มเงี้ย <laughs> ญี่ปุ่นปลดล็อก ของญี่ปุ่นเที่ยงคืน บล็อกต่อไปก็คือตัว เดี๋ยวให้เห็นรูปก็คือตัวนี้ DLBT 03จะเป็นบล็อกของสีชมพู จะปลดล็อกในวันที่ 23 เดือนมีนาคม ต่อไปก็คือ ตัว DBT 07ที่จะปลดล็อกในวันที่ 1 เดือนมิถุนายน จริงๆ คือบล็อกเนี้ยมันจะปลดล็อกเร็วกว่านี้ 1 วัน แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเลื่อนหรือว่ายังไง มันกลายเป็นวันที่ 1 มิถุนายนแทน 31 พฤษภาคม ต่อไปก็คือ DSS 03จะปลดล็อกในวันที่ 29 เดือนมิถุนายนก็คือสิ้นเดือนนั้นเลย สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันคุ้มในระดับหนึ่ง เพราะว่านอกจากว่ามันจะปลดล็อก 4 บล็อกที่มันขึ้นในหน้าเว็บแล้ว มันยังปลดล็อกตัว Trial Deck 3 กล่อง แล้วก็ตัว promo ที่จะยัดเข้า BT06 แล้วก็ตัว Sleeve บวกถึงตัวละครที่อาจจะมี อันนี้ผมยังไม่ confirm ว่าจะมีจริงหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ยังมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งที่ ตัว DLC ก็บอกมาเหมือนกันว่าคนที่ซื้อ DLC ไปเนี่ย craft การ์ดได้อย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ไม่ซื้อเนี่ย มันจะสามารถ craft การ์ดได้หรือเปล่า ก็รอดูวันพรุ่งนี้ หรือว่าวันนี้4 ทุ่ม ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ